The mechanics are taking the bike out of the pit and the rider is getting ready to get on.
เอาละวันนี้ ก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านด้วยครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ
Let's see if some interesting information comes from the configuration chosen for the next lap.
MotoGP อีกเช่นเคยนะ ก็หลังจากเพิ่งจบ qualify ไปครับก็เป็น ทางด้าน บี อาร์ เอส นะครับทำเวลาเร็วสุดนะครับ ตามด้วย โมบิลี่ ฟาบิโอ และลอสซี่ครับ ก็เป็น Yamaha นะครับ ออกสตาร์ททั้งสี่คันและแถวหน้า วันนี้เราก็มาอยู่รถของโมบิลี่ฮะ ก็พรุ่งนี้ครับ การแข่งขันจะออกสตาร์ทเป็นอันดับที่สองฮะ ในวันอาทิตย์นี้ครับ หนึ่งทุ่มตรงฮะ เราจะมา test ความแรงของโมบิลี่กันบ้างฮะ Yamaha เอส อาร์ ที ครับ ทีมอิสระนะครับ สนามนี้ Yamaha มาแรงครับ แต่ไม่รู้ว่าการแข่งขันจะทำได้ดีขนาดไหนฮะ ก็อยู่ในช่วงของ qualify สองครับ ยังไม่มีการจับเวลานะครับตอนนี้ ผ่าน sector ที่สองมาครับ อากาศแจ่มใสครับวันนี้ สนามมีโค้งค่อนข้างเยอะครับ โค้งต่อเนื่องครับ sector ที่สองไปหา sector ที่สามอะมีทั้งหมด สิบหก โค้งครับสนามนี้ Yamaha ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ โค้งชิดๆแบบนี้ เพราะว่า Yamaha เป็นรถที่เข้าโค้งค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ เอาละครับ เวลาติดมาครับ เอาละครับ จะหมดเวลาแล้วหรือเปล่าครับ ทันหรือเปล่าท่านผู้ชมครับ โอ้ โห
That's the end of the second and last qualifying session, and we can finally see the grid positions that await us in tomorrow's Grand Prix.
น่าเสียดายนะครับ โห Yamaha เจ็ด แปด เก้า สิบเลยฮะ ออกสตาร์ทตามลำดับนะครับ Yamaha เอาละฮะ กิจสตาร์ทตอนนี้ก็เป็นมาร์คอเล็กโดเวฟในแถวหน้าครับ ฮอนด้าดูกตินะฮะ อยู่ส่วน Yamaha ครับ เจ็ด แปด เก้า สิบเลยฮะ ในการแข่งขันจริงนะครับ Yamaha ออกสตาร์ทในแถวหน้าหมดเลยนะครับ ทั้งหมดสี่คันนะ ฮอนด้าก็อยู่อันดับท้ายเลยนะครับ โมบิลี่วันอาทิตย์นี้จะทำผลงานได้ดีหรือเปล่าครับในการแข่งขันนะ หนึ่งทุ่มตรงครับสำหรับสนามซานมาริโนครับสนามที่เจ็ดนี้นะ Yamaha ออกสตาร์ทในแถวหน้าทั้งหมดสี่คันจะคว้าชัยชนะได้หรือเปล่าครับทั้งหมดนะ รับชมกันเลยนะครับ
All the riders have taken their places on the starting grid.
มามาเกตครับก็ยัง
Riders are deep in concentration, with just a few seconds to go until this San Marino Grand Prix begins.
กลับมาแข่งขันไม่ ได้นะส่วนอ เล็กก็ ผลงานก็อยู่อันดับท้ายๆฮะช่วงนี้ ยังหาจุดลงตัวรถไม่ได้นะครับ ไฟแดงติดครับ ไปแล้วครับไฟแดงแล้วครับลอสซี่บีเอเลสฟาบิโอ Yamaha ทั้งหมดนะสี่คันครับ โค้งแรกโอ้โหเกือบล่วงไปครับโมมิลี่ กระแทกกับจวนเมียครับ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับหกฮะ แจ็คมิลเลอร์มาร์คมาเกตคาสโลโดวิมาร์คมาเกตครับ ออกโค้ง sector หนึ่งมาครับ ตามหลังแจ็คมิลเลอร์อยู่ ศูนย์จุดสี่ วิครับ โอ้โห เกือบชนท้ายอเล็กครับ ออกโค้งแปดมาครับขึ้นมาเป็นอันดับสี่ครับโมบิลี่ sector ที่สองครับบานไปนิดนึงฮะ คาสโลโดวิมาร์คมาเกครับ sector ที่สองไปหา sector ที่สามโค้งเยอะมากครับ sector ที่สามครับ ศูนย์จุดสอง วิครับระยะห่างกับคัสโลครับ ในการแข่งขันจริงครับเราจะเห็น Yamaha นะอยู่อันดับหน้าเลยนะครับ แจ็คมิลเลอร์ตามหลังมาครับเข้าสู่รอบที่สองครับ โค้งที่สองฮะ โค้งที่สามต่อครับ โค้งสี่ฮะ ศูนย์จุดสอง วิครับ ตามหลังคัสโลอยู่ครับ แซงคัสโลขึ้นมาในโค้งครับ ออกโค้งแปดมาครับ แซงโดวิได้หรือเปล่าครับโอ้โหยังครับ แซงโดวิได้หรือเปล่าครับ ยังจีโดวิอยู่ครับ sector ที่สามครับโอ้โหแซงโดวิขึ้นมา ขึ้นมาเป็นอันดับสองครับโมบิลี่ฮะ เป็นทางด้านโดวิอยู่อันดับสามครับ เข้าสู่รอบที่สามครับ ตอนนี้เป็นมาเกครับทำเวลาเร็วสุดครับ โอ้โห สไลด์เลยครับสำหรับโมบิลี่ ศูนย์จุดหก วิครับระยะห่างกับมาร์คมาเกตครับ โดวิก็ห่าง ศูนย์จุดห้า วิครับ แซงมาร์คมาเกตได้แล้วครับ ตอนนี้ Honda กับ Yamaha ทีมโรงงานนะครับเป็นแค่ทีมอิสระนะ กับ Honda ทีมโรงงานนะครับ อาร์ ซี สอง สาม วี กับ เอ็ม วัน นะครับ โมบิลี่ครับพ่อหนุ่มผมยาวครับ แซงมาร์คมาเกตขึ้นมาครับโอ้โห โค้งนี้ต้องระวังให้ดีๆฮะ sector ที่สามครับ โอ้โหมาเกตครับมายังไงฮะ โค้งสิบหกครับ สนามนี้มีสิบหกโค้งครับท่านผู้ชมครับ มาเกตยังตามมาครับ โอ้โห เบรกเสียจังหวะไปนิดนึงครับรอหลังยกครับ แซงมาเกตเข้ามาครับ มาเกตจะแซงคืนครับ โอ้โหเสียจังหวะไปโมบิเลีย มาเกตตามมาติดๆครับ ยังแซงคืนไม่ได้ฮะสำหรับมาร์คมาเกตครับ หมายเลขเก้าสิบสามครับ ศูนย์จุดหก วิฮะ เอาละครับโมบิเลียนำห่างฮะ ยังขับได้ดีครับ sector ที่สาม ศูนย์จุดห้า วิครับ โดวิขึ้นมาเป็นอันดับสองครับตอนนี้ครับ โดวิครับขึ้นมาแซงมาร์คมาเกตได้ครับ อยู่ในรอบที่ห้านะ โดวิแซงซ้ายขึ้นมาครับโมบิลี่ไม่ยอมครับ โอ้โหบานไปนิดนึงครับ โอ้โหโดวิ เสียจังหวะเลยครับโมบิลี่ มาเกตกับแจ็คมิลเลอร์ครับ มาเกตขึ้นไปแซงโมบิลี่อีกรอบครับ โมบิลี่ครับแซงซ้ายแจ็คมิลเลอร์เข้ามาครับ sector ที่สองครับยังตามหลังมาร์คมาเกตอยู่ครับโมบิลี่ ออกทางตรงมายาวครับ โอ้โห เกือบล่วงไปครับ แจ็คมิลเลอร์ครับ โหมาเกตครับได้จังหวะนำไปเลยครับ มาข้างหลังสามคันเลยฮะ เข้าสู่รอบที่หกครับ อยู่ในโค้งที่สามครับ หนึ่งจุดสี่วิครับระยะห่างกับมาร์คมาเกตครับโอ้โห แจ็คมิลเลอร์ครับยังอยู่อันดับที่สามครับ จะขึ้นไปแซงมาร์คมาเกตคืนได้ป่ะครับโมบิลี่ พยายามเร่งอยู่ครับโมบิลี่ ศูนย์จุดเก้าวิครับ โอ้โหค่อนข้างห่างครับเข้าสู่รอบที่เจ็ดฮะ หนึ่งจุดหนึ่งวิครับโอ้โหมาเกสครับ ยังแรงตลอดครับ ตายทีครับโค้งแปดครับ จังหวะออกโค้งไม่ดีครับยามาฮ่า ศูนย์จุดเจ็ดวิครับโอ้ตอนนี้ระยะห่างก็ชิดเข้ามาครับ เอาครับท่านผู้ชมใกล้มาร์คมาเกตมาเรื่อยๆฮะ ศูนย์จุดสามวิครับโอ้โห sector ที่สามครับเป็นโค้งสิบสี่ครับ เอาละครับมีโอกาสฮะ ที่จะแซงมาร์คมาเกตครับ ออกโค้งสิบหกมาฮะ โมบิลี่ทำเวลาเร็วสุดครับในรอบนี้ครับ ในรอบที่แปดครับ โอ้โหเสียจังหวะไปครับ มามาเกตยืดออกไปครับ ศูนย์จุดเก้า วิครับโอ้โหระยะห่างยืดออกไปครับ โค้งแปดบานไปครับ ออก sector ที่สองโค้งสิบครับหนึ่งวิครับ จะแซงมาร์คมาเกตคืนได้หรือเปล่า เอาครับ sector ที่สามครับ ศูนย์จุดแปด วิตอนนี้ จะเข้าสู่รอบสุดท้ายครับ โมบิลี่จะแซงมาร์คมาเกตคืนได้หรือเปล่าครับเข้าสู่รอบสุดท้าย มีโอกาสฮะท่านผู้ชมครับ ศูนย์จุดเก้า วิครับ มาลุ้น sector ที่สองครับโมบิลี่จะแซงมาร์คมาเกตได้หรือเปล่าโอ้โหหลุดไปเยอะมากนะครับ เสียจังหวะนะครับโอ้โห หนึ่งจุดสี่วิครับโอ้โห ได้หรือเปล่าครับตอนนี้ sector ที่สามครับ หนึ่งจุดหนึ่งวิครับ เหลือไม่กี่โค้งครับโอ้โค้งสุดท้ายฮะ โอ้โหโมบิลี่ครับ โอ้โหพลาดให้กับมาร์คมาเกตไปจนได้ครับจบอันดับที่สองครับสำหรับโมบิลี่สนาม นี้
Soon, cameras will take us to the podium to see the award ceremony.
แต่ ทำเวลาเร็วสุดฮะ ตามด้วยแจ็คมิลเลอร์ครับคอ
But in the meantime, let's take a look at the final ranking of the MotoGP class.
คัสโลฮะ
Even though he didn't manage to win the race today, he still put on a great show. The applause from the team and fans is definitely deserved. These days, the podium is extremely valuable. MotoGP has never had so many competitive riders at the same time. Today, they were at their best and they deserve to celebrate. The level of the championship is only getting better. Consistent results seem to be the secret to a good season.